ว่าด้วยเหยื่อล่อเนื้อ ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณเชตวันมหาวิหาร อารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี กรุงสาวัตถี ณ ที่นั้นแล พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลาย นายพรานเนื้อไม่ได้ปลูกหญ้าไว้สำหรับฝูงเนื้อด้วยคิดว่า เมื่อฝูงเนื้อกินหญ้าที่เราปลูกไว้นี้ จะมีอายุยืน มีผิวพรรณดี มีชีวิตยืนนาน แต่ที่แท้นั้น พรานเนื้อปลูกหญ้าไว้ ด้วยมีความประสงค์ว่า ฝูงเนื้อที่เข้ามาสู่ทุ่งหญ้าที่เราปลูกไว้นี้ จะลืมตัวกินหญ้า เมื่อลืมตัวกินหญ้าก็จะมัวเมา เมื่อมัวเมาก็จะประมาท เมื่อประมาทก็จะถูกเราจับทำอะไรก็ได้ตามใจชอบในทุ่งหญ้าแห่งนี้ ฝูงเนื้อที่ถูกนายพรานจับ ภิกษุทั้งหลาย บรรดาฝูงเนื้อเหล่านั้น เนื้อฝูงที่หนึ่งเข้าไปสู่ทุ่งหญ้าที่นายพรานปลูกไว้แล้ว ลืมตัวกินหญ้าอยู่ เมื่อลืมตัวกินหญ้าอยู่ก็มัวเมา เมื่อมัวเมาก็ประมาท เมื่อประมาทก็ถูกนายพรานจับทำอะไรก็ได้ตามใจชอบในทุ่งหญ้าแห่งนั้น เมื่อเป็นเช่นนี้ เนื้อฝูงที่หนึ่งก็ไม่รอดพ้นจากอำนาจของพรานเนื้อไปได้ ภิกษุทั้งหลาย เนื้อฝูงที่สองมีความคิดเห็นว่า วิธีการของเนื้อฝูงที่หนึ่งมีอันตรายเป็นภัยแก่ฝูงเนื้อ เพราะความประมาทมัวเมากินหญ้าอยู่ จึงถูกนายพรานจับทำอะไรก็ได้ตามใจชอบ ด้วยเหตุนี้ เนื้อฝูงที่หนึ่งจึงไม่รอดพ้นจากอำนาจของพรานไปได้ ทางที่ดีเราควรงดกินหญ้าที่ทุ่งแห่งนี้โดยสิ้นเชิง เมื่องดกินหญ้าที่เป็นภัยแล้ว ควรหลีกไปอยู่ตามราวป่า เนื้อฝูงที่สองคิดได้ดังนี้แล้ว จึงพากันปฏิบัติตามนั้น ครั้นถึงเดือนสุดท้ายแห่งฤดูร้อน ซึ่งเป็นเวลาที่หญ้าและน้ำหมดสิ้นแล้ว เนื้อฝูงนั้นก็มีร่างกายซูบผอม กำลังเรี่ยวแรงหมดไป จึงพากันเวียนกลับมาสู่ทุ่งหญ้าที่นายพรานปลูกไว้อีก เมื่อเนื้อฝูงนั้นพากันเข้าไปในทุ่งหญ้านั้นแล้วก็ลืมตัวมัวเมาประมาทกินหญ้าอยู่ จึงถูกนายพรานจับทำอะไรก็ได้ตามใจชอบ เมื่อเป็นเช่นนี้ เนื้อฝูงที่สองก็ไม่อาจรอดพ้นจากอำนาจของนายพรานไปได้ ภิกษุทั้งหลาย เนื้อฝูงที่สามคิดเห็นว่า วิธีที่เนื้อทั้งสองฝูงใช้นั้นไม่ได้ผล มีอันตรายเป็นภัยแก่ฝูงเนื้อ จึงไม่อาจรอดพ้นจากอำนาจของนายพรานไปได้ ฉะนั้นแล้วทางที่ดีพวกเราควรซุ่มอาศัยอยู่ใกล้ๆทุ่งหญ้าที่นายพรานปลูกไว้นั้น แต่เราจะไม่เข้าไปสู่ป่าที่นายพรานปลูกไว้ จะไม่ลืมตัว ไม่มัวเมา ไม่ประมาทเข้าไปกินหญ้าอยู่ เมื่อไม่ลืมตัว ไม่มัวเมา ไม่ประมาทก็จะไม่ถูกนายพรานจับได้ในทุ่งหญ้าแห่งนั้น เนื้อฝูงที่สามคิดได้ดังนี้แล้ว จึงพากันปฏิบัติตามนั้น ภิกษุทั้งหลาย ครั้นแล้วพรานเนื้อกับบริวารมีความคิดเห็นว่า เนื้อฝูงที่สามนี้เป็นสัตว์ฉลาดแกมโกงเหมือนมีฤทธิ์ ไม่ใช่สัตว์ธรรมดาจึงกินหญ้าที่ปลูกไว้นี้ได้โดยที่เราไม่รู้ทางมาและทางไปของพวกมัน อย่ากระนั้นเลยพวกเราควรเอาไม้มาขัดเป็นตะข่ายล้อมรอบทุ่งหญ้าที่ปลูกไว้นี้โดยรอบ บางทีเราอาจจะพบที่อยู่ของเนื้อฝูงที่สามในที่ซึ่งเราจะไปจับพวกมันมาได้ คิดได้ดังนี้แล้วพวกนายพราน จึงพากันปฏิบัติตามนั้น ในที่สุดนายพรานเนื้อกับบริวารก็ได้พบที่อยู่ของเนื้อฝูงที่สามในที่ซึ่งพวกเขาจะไปจับพวกมันมาได้ เมื่อเป็นเช่นนี้เนื้อฝูงที่สามก็ไม่อาจลอดพ้นจากอำนาจของพรานไปได้ ฝูงเนื้อที่หลุดลอดมือของนายพราน ภิกษุทั้งหลายเนื้อฝูงที่สี่คิดเห็นว่าวิธีที่เนื้อทั้งสามฝูงใช้นั้นไม่ได้ผล มีอันตรายเป็นภัยแก่ฝูงเนื้อ จึงไม่อาจลอดพ้นจากอำนาจของพรานเนื้อไปได้ ถ้าเช่นนั้นทางที่ดีพวกเราต้องอาศัยอยู่ในที่ไกลๆ ที่ซึ่งนายพรานกับบริวารไปไม่ถึง ครั้นอาศัยอยู่ในที่นั้นแล้วต้องไม่กลับเข้าไปยังทุ่งหญ้าที่นายพรานปลูกไว้นั้น เมื่อไม่กลับเข้าไปกินหญ้าก็จะไม่มัวเมาไม่ประมาท เมื่อไม่ประมาทก็จะไม่ถูกนายพรานจับทำอะไรก็ได้ตามใจชอบในทุ่งหญ้าแห่งนั้น ครั้นเนื้อฝูงที่สี่คิดได้ดังนี้แล้วจึงพากันปฏิบัติตามนั้น ภิกษุทั้งหลายคราวนี้พรานเนื้อกับบริวารมีความคิดเห็นว่า เนื้อฝูงที่สี่นี้เป็นสัตว์ฉลาดแกมโกงเหมือนมีฤทธิ์ไม่ใช่สัตว์ธรรมดาจึงกินหญ้าที่ปลูกไว้นี้ได้โดยที่เราก็ไม่ทราบทางมาและทางไปของพวกมัน อย่ากระนั้นเลย ทางที่ดีเราเอาไม้มาขัดเป็นตะข่ายล้อมรอบทุ่งหญ้าที่ปลูกไว้นี้โดยรอบ บางทีเราอาจจะพบที่อยู่ของเนื้อฝูงที่สี่ในที่ซึ่งเราจะไปจับพวกมันมาได้ คิดได้ดังนี้แล้วพวกเขาจึงลงมือปฏิบัติตามแผนการนั้น แต่ทว่าอย่างไรก็ไม่อาจพบที่อยู่ของเนื้อฝูงที่สี่ ครั้นแล้วพรานเนื้อกับบริวารจึงคิดตกลงใจว่าถ้าเราจะขืนรบกวนเนื้อฝูงที่สี่ให้ตกใจ เนื้อเหล่านั้นก็จะพลอยทำให้เนื้อฝูงอื่นๆตกใจไปด้วย ฝูงเนื้อทั้งหลายคงจะไปจากทุ่งหญ้าที่ปลูกไว้นี้จนหมดสิ้น ทางที่ดีพวกเราควรวางเฉยในเนื้อฝูงที่สี่เสียเถิดปล่อยมันไป นายพรานกับบริวารจึงวางเฉยต่อเนื้อฝูงที่สี่ เมื่อเป็นเช่นนี้เนื้อฝูงที่สี่จึงรอดพ้นจากอำนาจของพรานเนื้อไปได้ ภิกษุทั้งหลายเราเปรียบเทียบเพื่อให้เข้าใจเนื้อความได้ชัดเจนยิ่งขึ้นในคำเปรียบเทียบนั้นมีคำอธิบายดังนี้ คำว่าทุ่งหญ้าเป็นชื่อแห่งกามคุณ ๕ คำว่านายพรานเนื้อเป็นชื่อของมารผู้มีบาป คำว่าบริวารของพรานเนื้อเป็นชื่อบริวารของมาร คำว่าฝูงเนื้อเป็นชื่อของสมณพราหมณ์ทั้งหลาย เปรียบเทียบนักบวชกับฝูงเนื้อ ภิกษุทั้งหลายบรรดาสมณพราหมณ์เหล่านั้น สมณพราหมณ์พวกที่หนึ่งเข้าไปหากามคุณ ๕ ที่มารล่อไว้ซึ่งเป็นโลกามิตรแล้วลืมตัวบริโภคกามคุณ ๕ เมื่อลืมตัวบริโภคกามคุณ ๕ ก็มัวเมา เมื่อมัวเมาก็ประมาทเมื่อประมาทขาดสติก็ถูกมารทำอะไรก็ได้ตามใจชอบในดงกามคุณ ๕ นั้น เมื่อเป็นเช่นนี้สมณพราหมณ์พวกที่หนึ่งก็ไม่พ้นจากอำนาจของมารไปได้ ภิกษุทั้งหลายเรากล่าวว่าสมณพราหมณ์พวกที่หนึ่งเปรียบเสมือนเนื้อฝูงที่หนึ่งนั่นเอง ภิกษุทั้งหลายสมณพราหมณ์พวกที่สองคิดเห็นว่า วิธีที่สมณพราหมณ์พวกที่หนึ่งใช้ไม่ได้ผล มีอันตรายเป็นโทษแก่สมณพราหมณ์ จึงถูกมารจับทำอะไรก็ได้ตามใจชอบในดงกามคุณ ๕ นั้น เมื่อเป็นเช่นนี้แม้สมณพราหมณ์พวกที่หนึ่งนั้นก็ไม่อาจพ้นจากอำนาจของมารไปได้ อย่ากระนั้นเลย ทางที่ดีพวกเราควรงดบริโภคกามคุณ ๕ อันเป็นโลกามิตรโดยสิ้นเชิง เมื่องดบริโภคที่เป็นภัยแล้ว ควรหลีกไปอยู่ในราวป่าคิดได้ดังนี้แล้วจึงพากันปฏิบัติตามนั้น เมื่องดบริโภคที่เป็นภัยแล้วก็หลีกไปอยู่ตามราวป่าสมณพราหมณ์เหล่านั้นมีผักดองเป็นอาหารบ้าง มีข้าวฟ่างเป็นอาหารบ้าง มีลูกเดือยเป็นอาหารบ้าง มีกากข้าวเป็นอาหารบ้างมีสาหร่ายเป็นอาหารบ้าง มีเง่าไม้และผลไม้ในป่าเป็นอาหารบ้าง ดำรงอัตภาพอยู่ในราวป่าด้วยอาหารเหล่านั้น ครั้นถึงเดือนสุดท้ายแห่งฤดูร้อนเป็นช่วงแห้งแล้งเสบียงอาหารและน้ำหายาก เธอเหล่านั้นจึงมีร่างกายซูบผอม เมื่อร่างกายซูบผอมกำลังเรี่ยวแรงก็หมดไป เมื่อกำลังเรี่ยวแรงหมดไป เจโตวิมุตติก็เสื่อม เมื่อเจโตวิมุตติเสื่อมถอยแล้วพวกเธอจึงกลับหันเข้าหากามคุณ ๕ อันเป็นโลกามิตรนั้นอีก เมื่อเข้าไปหาแล้วก็ลืมตัวมัวเมาประมาทบริโภคกามคุณ ๕ จึงถูกมารทำอะไรก็ได้ตามใจชอบในดงกามคุณ ๕ นั้น เมื่อเป็นเช่นนี้แม้สมณพราหมณ์พวกที่สองนั้นก็ไม่อาจพ้นจากอำนาจของมารไปได้ ภิกษุทั้งหลายสมณพราหมณ์พวกที่สามคิดเห็นว่า วิธีที่สมณพราหมณ์ทั้งสองพวกใช้นั้นไม่ได้ผล จึงไม่อาจรอดพ้นจากอำนาจของมารไปได้ ทางที่ดีพวกเราควรจะเข้าไปอาศัยอยู่ใกล้ๆกามคุณ ๕ อันเป็นโลกามิตรนั้น ครั้นอาศัยอยู่ใกล้ๆแล้วก็ไม่เข้าไปหากามคุณ ๕ ที่มารล่อไว้ซึ่งเป็นโลกามิตร ไม่ลืมตัวบริโภคกามคุณ ๕ เมื่อไม่ลืมตัวก็จะไม่มัวเมา เมื่อไม่มัวเมาก็จะไม่ประมาท เมื่อไม่ประมาทก็จะไม่ถูกมารทำอะไรก็ได้ตามใจชอบในดงกามคุณ ๕ นั้น คิดได้ดังนี้แล้วจึงพากันปฏิบัติตามนั้น แต่สมณพราหมณ์เหล่านั้นมีทิฏฐิอย่างนี้ว่า โลกเที่ยงหรือโลกไม่เที่ยง โลกมีที่สุดหรือโลกไม่มีที่สุด ชีวะกับสรีระเป็นอย่างเดียวกัน หรือชีวะกับสรีระเป็นคนละอย่างกัน หลังจากตายแล้วตถาคตเกิดอีก หรือหลังจากตายแล้วตถาคตไม่เกิดอีก หลังจากตายแล้วตถาคตเกิดอีกและไม่เกิดอีก หรือหลังจากตายแล้วตถาคตจะว่าเกิดอีกก็ไม่ใช่ จะว่าไม่เกิดอีกก็ไม่ใช่ เมื่อเป็นเช่นนี้ สมณพราหมณ์พวกที่สามนั้นก็ไม่อาจพ้นจากอำนาจของมารไปได้ ภิกษุทั้งหลายเรากล่าวว่าสมณพราหมณ์พวกที่สามนี้ เปรียบเหมือนเนื้อฝูงที่สามนั่นเอง ภิกษุทั้งหลาย สมณพราหมณ์พวกที่สี่มีความคิดเห็นว่า วิธีที่สมณพราหมณ์ทั้งสามพวกใช้นั้นไม่ได้ผล จึงไม่อาจลอดพ้นจากอำนาจของมารไปได้ ถ้าเช่นนั้นทางที่ดีพวกเราควรอาศัยอยู่ในที่ซึ่งมารและบริวารของมารไปไม่ถึง ครั้นอาศัยอยู่ในที่นั้นแล้วก็ไม่เข้าไปหากามคุณ 5ที่มารล่อไว้ซึ่งเป็นโลกามิตร เมื่อไม่ลืมตัวบริโภคกามคุณ ๕ก็ไม่มัวเมา เมื่อไม่มัวเมาก็ไม่ประมาท เมื่อไม่ประมาทก็ไม่ถูกมารทำอะไรก็ได้ตามใจชอบในดงกามคุณ ๕นั้น คิดได้ดังนี้แล้วจึงพากันปฏิบัติตามนั้น เมื่อเป็นเช่นนี้สมณพราหมณ์ผู้ที่สี่นั้นจึงรอดพ้นจากอำนาจของมารไปได้ แดนที่มารตามไปไม่ถึง ที่ซึ่งมารและบริวารของมารไปไม่ถึงเป็นอย่างไร กล่าวคือภิกษุในธรรมวินัยนี้สงัดจากกามและอกุศลธรรมทั้งหลายแล้ว บรรลุปฐมฌานที่มีวิตก วิจารปีติ และสุขอันเกิดจากวิเวกอยู่ เราเรียกภิกษุนี้ว่าได้ทำให้มารตาบอด คือทำลายดวงตาของมารเสียอย่างไม่มีร่องรอย ถึงการที่มารใจบาปมองไม่เห็น อีกประการหนึ่ง เพราะวิตกวิจารสงบระงับไป ภิกษุบรรลุทุติยฌาน มีความผ่องใสภายใน มีภาวะที่จิตเป็นหนึ่งผุดขึ้น ไม่มีวิตก ไม่มีวิจาร มีแต่ปิติและสุขอันเกิดจากสมาธิอยู่ เราเรียกภิกษุนี้ว่าได้ทำให้มารตาบอดมองไม่เห็น อีกประการหนึ่ง เพราะปีติจางคลายไป ภิกษุมีอุเบกขา มีสติสัมปชัญญะ เสวยสุขด้วยนามกาย บรรลุตติยฌานที่พระอริยเจ้าทั้งหลายสรรเสริญว่า ผู้มีอุเบกขา มีสติอยู่เป็นสุข เราเรียกภิกษุนี้ว่าได้ทำให้มารตาบอดมองไม่เห็น อีกประการหนึ่ง เพราะละสุขและทุกข์ได้ เพราะโสมนัสและโทมนัสดับไปก่อนแล้ว ภิกษุบรรลุจตุตถฌานที่ไม่มีทุกข์ไม่มีสุข มีสติบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาอยู่ เราเรียกภิกษุนี้ว่าได้ทำให้มารตาบอดมองไม่เห็น อีกประการหนึ่ง เพราะล่วงรูปสัญญา ดับปฏิฆสัญญา ไม่กำหนดนานัตสัญญาโดยประการทั้งปวง ภิกษุบรรลุอากาสานัญจายตนะฌาน บรรลุวิญญาณัญจายตนะฌาน บรรลุอกิญจญายตนะฌาน บรรลุเนวสัญญาณสัญญายตนะฌาน ภิกษุบรรลุสัญญาเวทยิตนิโรธอยู่ ก็เพราะเห็นด้วยปัญญา เธอย่อมมีอาสวะสิ้นไป เราเรียกภิกษุนี้ว่าได้ทำให้มารตาบอด กล่าวคือทำลายดวงตาของมารเสียอย่างไม่มีร่องรอย ถึงการที่มารใจบาปมองไม่เห็น และข้ามพ้นตัณหาอันเป็นเครื่องข้องอยู่ในโลกได้แล้ว ฉะนี้ จบนิวาปสูตรที่5